ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาหรือว่าราศีพฤษภค่ะประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะหรือว่าเดือน 7 ค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังของปี 2563 แล้วนะคะชาวพฤษภทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเป็นยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์อัปเดตชีวิตของคุณได้เลยนะคะณัฏฐ์อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะณัฏฐ์ใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับในการดูดวงนะคะสำรับแรกค่ะนั่นก็คือไพ่หลักก็คือไพ่สีฟ้านะคะหรือว่าไพ่78 70 7เท่าไหร่โอเคถูกแล้ว78ประตูนะคะ <laughs> โอเคค่ะไพ่สำรับที่2นะคะก็คือไพ่สีชมพูค่ะและสัมไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมเข้ามานะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะช่วงเวลาก็คือหลังจากละครจบอะค่ะละครภาคค่ำจบก็มาเจอกันได้นะคะหลังจากที่ฟินกับละครแล้วก็มาสนุกสนานกับการดูดวงกันนะคะมาดูกันว่าคำทำนายของคุณจะเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะณัฏฐ์ได้เลือกไพ่เอาไว้แล้วและวางไพ่เอาไว้เรียบร้อยแล้วทั้ง12ตำแหน่งแทน12เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะไพ่ใบแรกนะคะสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบและไพ่ทุกๆใบนะคะสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอค่ะเพราะมันคือความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณบางครั้งคุณอาจจำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนกรกฎาคมสักเล็กน้อยนะคะอาจจะ3วัน5วัน7วันอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆค่ะ และเริ่มกันเลยดีกว่านะคะไพ่ใบแรกค่ะได้ Queen of Wands นะคะหมายความว่าคือจริงๆแล้วไพ่ใบนี้ค่ะต้องเรียกว่าชาวพฤษภเองอะค่ะคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วโดยลักษณะพื้นฐานเพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเป็นระเบียบการมีการจัดแจงนัดต้องขอโทษชาวพฤษภนิดนึงขอพูดวันที่นิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันที่14พฤษภาคมจนถึง14มิถุนายนค่ะโอเค อย่างที่บอกไปนะคะว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง คุณเป็น working woman นะคะ หรือว่าเป็นคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปัญหาที่มีเข้ามานะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขได้ ความรู้สึกของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคม เรียกได้ว่าคุณ ไม่ค่อยกลัวอะไรคือทำไปอย่างมั่นคงอะค่ะทำไปด้วยโอเคมีปัญหาแก้ไขมีปัญหาแก้ไขแล้วเดินหน้าอย่างมุ่งมั่นและแน่วแน่มากๆกดกระดิ่งให้หนึ่งทีเลยไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ของการทำงานอย่างแท้จริงเน้นในเรื่องของการทำงานอย่างแท้จริงเลยนะคะอีกอย่างนึงค่ะถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของการเขาเรียกอะไรการลังเลใจหรือว่าการที่จะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างนึงชาวพฤษภเองนะคะคุณจะเลือกที่จะเชื่อในเซนส์ของคุณและเซนส์ของคุณมักจะถูกบ่อยๆเสมอๆด้วยใช่หรือเปล่าสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ทีนี้ณัฏฐ์เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมให้นะคะกับความเป็นตัวตนของคุณค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะเปาวุ้นจิ้นโอ้โหก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะชีวิตของท่านเปาเนี่ยต้องเรียกได้ว่ายุติธรรมแบบสุดๆเลยถ้าเกิดว่าจะให้เรียกนะคะเรียกได้ว่าคือแบบ อะไรอะไม้บรรทัดอะค่ะยังไม่ตรงเท่ากับเปาวุ้นจิ้นเลยนะคะสิ่งที่คุณทำค่อนข้างที่จะจริงจังค่ะเผลอๆอะค่ะงานที่คุณทำอยู่มันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจการตัดสินให้ใคร ออกไปหรือว่าเข้ามาก็เป็นไปได้หน้าที่ของคุณอาจจะเป็นหน่วย HR อย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะหรือแม้แต่คือจริงๆมันไม่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ การรับสมัครบุคคลเข้าหรือออกหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบรรยากาศของมันคือการต้องทำแบบจริงจังค่ะถ้าเกิดว่าคุณพลาดเท่ากับคุณก็เสี่ยงเหมือนกันคุณก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นคุณก็เลยต้องมีความรอบคอบมากขึ้นคือถามว่าเป็นไพ่2ใบที่ มีความเข้ากันและในขณะเดียวกันก็มีความ คือไพ่ใบหนึ่งอ่ะมันคือสบายๆความสบายๆแต่ที่สบายๆนั้นอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เพราะว่านิสัยคุณเป็นคนชิลนะแต่ที่มันสบายเพราะว่าคุณรู้ทุกอย่างคุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดแจงยังไงมันก็เลยทำให้สิ่งที่คุณทำมันดูเหมือนง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าให้คนอื่นมาทำในสิ่งที่คุณทำอยู่บางทีอาจจะทำไม่ได้เหมือนคุณก็ได้นะคะ และภายใต้ความยิ้มแย้มแจ่มใส ภายใต้รอยยิ้มของคุณนะคะเต็มไปด้วยความจริงจังแล้วก็เต็มไปด้วยความเข้มงวดกวดขันใช่หรือเปล่าสำหรับชาวพฤษภแล้วนะรู้สึกว่าไพ่เปิดขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับลักษณะราศีเข้ากับลักษณะลัคนามากๆเลยนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของการเงินการเงินของชาวพฤษภนะคะในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินไปกับการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่าคือต้องฟ้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการเจรจาการพูดคุยการต่อรองก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นให้ระมัดระวังด้วยแต่ในขณะเดียวกันค่ะถ้าคุณจะเสียคุณก็จะเสียด้วยความยุติธรรมนะถ้าเกิดว่าคุณจะได้คุณก็จะได้มันมาด้วยความยุติธรรมเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของเพื่อนพ้องเพื่อนพ้องนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวพฤษภเองนะคะคือจริงๆแล้วณัฏฐ์รู้สึกว่าตัวคุณก็ไม่ได้แย่นะแต่คุณนะคะชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยเฉพาะกับเพื่อนที่คุณแบบเห็นแล้วโหยบ้าง คนนี้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีจังเลย หรือว่าเขาเก่งจังเลยในด้านใดด้านหนึ่งที่คุณรู้สึกอยากที่จะเป็นแบบเขาอะนะคะ มันก็จะเป็นฟีลนี้แหละ ดังนั้นเวลาการเจอเพื่อนของคุณอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็จะมักคิดว่าเปรียบเทียบชีวิตตนเองกับตัวเพื่อนนะคะว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นณัฏฐ์รู้สึกว่าอย่าไปคิดแบบนั้น คนเรามักจะมีเส้นทางเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะขึ้นเขาลงห้วยยังไง แต่สุดท้ายมันก็คือเส้นทางที่คุณเลือก มันก็คือสิ่งที่คุณลิขิตมันด้วยตัวคุณเองนะคะ ในบรรยากาศของเพื่อน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสื่อสารกันบ้างค่ะ สำหรับในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ชาวราศีหรือว่าลัคนาพฤษภ การสื่อสารของคุณนั้นรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวมากพอสมควรเลยในเรื่องของคำพูด เพราะณัฏฐ์รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะคิดว่านะคะคำพูดของคุณเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ มันก็คือเจ้านาย และหลังจากที่คุณพูดออกไปแล้ว มันก็คือ เอาใหม่พูดผิด <laughs> นะคะ คำพูดตอนที่ยังไม่ได้พูดออกไป เราคือเจ้านายของมัน และถ้าเกิดว่าเราพูดออกไปแล้ว มันคือเจ้านายของเรานี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ชาวพฤษภรู้ตัว แล้วก็ มีความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ นะคะ โอเค คือเสียงมันอาจจะค่อยๆเบาๆบ้างนะคะ ต้องขออภัยตอนนี้นะกำลัง จัดระเบียบสายไมค์อยู่นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วโอเค เรามาต่อกันนะคะ ต้องขออภัยด้วย ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของญาติพี่น้องกันบ้างค่ะ ญาติพี่น้องนะคะของชาวพฤษภอะค่ะ คือการที่คุณต้องเก่งอะ การที่คุณต้องแกร่งได้ขนาดนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องรับผิดชอบด้วย รับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตนะคะ ด้วยตัวคุณเอง เพราะว่าญาติเขาไม่ได้มาช่วยเหลือคุณ อีกอย่างหนึ่งเผลอๆเขาอาจจะมาเป็นภาระให้กับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ดังนั้นก็เลยนี่แหละ อย่างที่บอกไปอะไรทำได้ก็ทำนะคะ แต่ว่าบรรยากาศของญาติไม่ได้แย่อะไรนะคะ เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นเขาเรียกอะไร คือต่างคนต่างอยู่ จะเป็นในลักษณะนั้น ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของบุตรหลานและบริวารกันบ้าง สำหรับบุตรหลานและบริวารนะคะ เริ่มต้นจากบุตรหลาน เริ่มต้นจากคนในครอบครัวกันก่อนนะคะ บุตรหลานของคุณค่อนข้างที่จะ เชื่อฟังคุณเป็นอย่างดีนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะดูเรียบร้อย เขาจะดูเชื่อฟังคุณนะคะ มากเป็นพิเศษในช่วงเวลาที่เขาต้องการเงินจากคุณ หรือว่าในช่วงเวลาที่เขาอยากที่จะได้อะไรเป็นพิเศษ อยากที่จะขอเงินเพื่อที่จะไปซื้อนู่นซื้อนี่ หรือว่าไปลงเรียนนั่นนี่ต่างๆนานา เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขามาขอคุณอะยังไงคุณก็ให้ เพราะคุณเป็นคนใจดีนะคะ ใช่หรือเปล่า สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของบริวารกันบ้างค่ะ บริวารของชาวพฤษภนะคะก็ยังคงอยู่ที่ไพ่ตำแหน่งนี้นะคะบริวารของคุณถือว่าเป็นคนที่โอเคเลยนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีคุณเป็นไอดอลเขาค่อนข้างที่จะเชื่อฟังในสิ่งที่คุณพูดหรือว่าในสิ่งที่คุณสั่งสอนไปเพียงแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะเหนื่อยสักนิดนึงตรงที่ว่าคือเขามักจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเขาเองอะค่ะทุกอย่างมีอะไรจะต้องมาถามอยู่จะต้องมาถามตลอดเลยแล้วเวลามาถามก็บางทีก็ถามบ่อยเกินเกรงใจนะคะก็บางทีก็อาจจะแอบไปทำอะไรบางอย่างโดยที่ผิดพลาดไปแล้วแล้วเพิ่งจะมารายงานอะไรแบบนี้ค่ะก็ทำให้คุณปวดหัวขึ้นไปอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือเขาไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะค่ะเขาไม่ได้คิดร้ายกับคุณหรอกนะคะสำหรับชาวพฤษภเอง ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างค่ะอุปสรรคของคุณนะคะนั่นก็คือคุณไม่ชอบอะความที่แบบเสียเวลาสมมติว่าเวลาจะพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะในหัวก็คิดแต่เรื่องของงานคือถามว่าอยากเที่ยวไหมอยากเที่ยวนะคะหัวใจเนี่ยไปแล้วอยู่ที่ทะเลแล้วเรียบร้อยนะคะหรือว่าหัวใจใส่ชุดบิกินี่แล้วเรียบร้อยอะค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับร่างกายมันไปไม่ได้หรือว่าลึกๆแล้วในใจมันก็ยังรู้สึกว่าอยากที่จะทำงานต่อแล้วคุณก็รู้สึกว่าการท่องเที่ยวหรือว่าการทำตัวไร้สาระโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะมันดูเป็นสิ่งที่ไร้ค่าและไร้ประโยชน์แต่น่าจะบอกนิดนึงนะคะว่า อยากให้ balance มันให้ดีๆเพราะถ้าเกิดว่าทำมันดีๆค่ะบางทีคุณอาจจะได้พละกำลังหรือว่าได้พลังงานอะไรบางอย่างและทำให้ผลงานมันดีขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของศัตรูกันนิดนึงแล้วกันศัตรูของชาวพฤษภเองในช่วงของเดือนกรกฎาคมอะค่ะเขาจะมาในรูปแบบของมิตรดังนั้นก็ให้ระมัดระวังด้วยอาจจะเป็นมิตรภาพก็ได้นะคะหรือว่ามิจฉาชีพก็ได้อันนี้ก็คือต้องสังเกตดีๆหรือว่าเป็นมิจฉาชีพในคราบมิตรภาพอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องระมัดระวัง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะความรักนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วเริ่มต้นจากคนที่มีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะหมายความว่าความรักของคุณนะคะคบกันอยู่2คนนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์มีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณหรือแม้แต่กระทั่งบ้านที่คุณอยู่อะค่ะคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่2คน คุณอาจจะมีพ่อแม่ของฝ่ายเขาฝ่ายเราหรือฝ่ายไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาอยู่ด้วยแต่จริงๆนัทก็รู้สึกว่ามันเป็นความรักความสามัคคีที่ค่อนข้างดีนะคะไม่ได้มีปากเสียงหรือว่าพ่อผัวแม่สะใภ้เอ้ยพ่อผัวลูกสะใภ้หรืออะไรแบบนี้ค่ะจะไม่ค่อยมีจะค่อนข้างที่จะน้อยเพราะอะไรกลับมาที่ไพ่ใบแรกเพราะคุณสามารถจัดการได้บริหารจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เปิดไพ่เพิ่มให้อีกหนึ่งใบนะคะสำหรับความรักของคนที่มีคู่แล้วอาจจะเป็นมีแฟนมีสามีเป็นคู่มั่นกันก็ได้นะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะคะสำหรับใครที่อยากที่จะมีลูกในช่วงของเดือนกรกฎาคมมีโอกาสอยู่นะคะแล้วก็ ตัวไพ่เนี่ยขึ้นมาว่าบางครั้งสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดสิ่งที่คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานสิ่งที่คุณพยายามต่างๆนานาทุกอย่างก็มาให้กับครอบครัวให้กับคนที่คุณรักถ้าเกิดว่าคุณมีลูกแล้วมีลูกก็คือเหมือนบริวารของคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็คือทุ่มให้กับลูกไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็พยายามเต็มที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะงานเสริมแล้วเสริมอีกเสริมแล้วเสริมอีกนะคะเพื่อที่จะได้ให้ครอบครัวเนี่ยมั่นคงและมีเขาเรียกมีเงินเจื้อ ค้ำจุนกันไปนะคะก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าณัฏฐ์อยากให้คุณไปพักผ่อนเพราะแบบนี้นี่เองที่ทำให้เพราะอะไรทำไมคุณถึงรู้สึกว่าการท่องเที่ยวมันคือเรื่องที่มันแบบ คุณคิดแต่เรื่องงานอะก็เพราะว่าคุณมีคนที่คุณรักคุณอยากที่จะทำให้เขามีความสุขและสบายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะอันนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วณัฏฐ์ขอเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้1ใบนะคะ โชคเข้าข้างคุณแล้วอย่าปล่อยมันไปสละแสดงว่ามันมีโอกาสอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะของคุณก็นี่แหละอย่างที่บอกไปว่าโชคเข้าข้างคุณแล้วนะคะอย่าปล่อยมันไปสละ ต่อมานะคะเมื่อพูดถึงคนที่มีคู่แล้วไปแล้วเรามาพูดถึงคนโสดกันบ้างค่ะสำหรับคนโสดมีหลายสถานะนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามมาด้วยคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่โสดสนิทนะคะในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำความรู้จักกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะอันนี้คือปกติแล้วถ้าเกิดว่านัทจะทายอะไรเงี้ยค่ะนัทก็จะทายว่าอาจจะเป็นอายุที่ต่างกันมากกว่าหรือน้อยกว่าไปเลยแต่อันเนี้ยคือน้อยกว่าไม่มีมากกว่านะคะคุณจะมีโอกาสได้เจอกับคนที่อายุน้อยกว่าและเป็นอายุที่น้อยกว่าชัดเจนแบบมากๆพอสมควรเลยนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณละว่าคุณจะชอบหรือว่าคุณจะตัดสินใจยังไงณัฏฐ์ขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะสำหรับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์คนโสดที่โสดสนิทนะคะคนที่โสดสนิทอะเผลอๆตัวคุณเองอะอาจจะเป็น feel สายเปย์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้คือมันเหมือนกับว่าโอเคถ้าเกิดอะไรที่เขาชอบหรือว่าทำให้เขามีความสุขคุณก็พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณไม่ได้ให้ด้วยอารมณ์นะไม่ได้ให้ด้วยความหลงนะคะคุณก็มี limit ของคุณคุณก็มีแผนการของคุณเหมือนกันว่าคุณจะให้เท่าไหร่หรือว่าโอเคพอได้ที่ตรงไหน ต่อมานะคะเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้สำหรับคนที่โสดสนิทค่ะ สำหรับคนที่โสดสนิทนะคะไพ่บอกว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งจะรักษาทุกอย่างคือบางทีที่คุณเป็นแบบนี้ค่ะเพราะคุณรู้สึกว่าบางครั้งรักแท้มันไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะมันคือจำเป็นที่จะต้องแลกเปลี่ยนด้วยอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็นี่แหละอย่างที่บอกไปว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งจะรักษาทุกอย่าง เปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีคนคุยอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอายังไงได้ไพ่ใบนี้ค่ะบางทีดีไม่ดีนะคะตัวคุณเองตัวชาวพฤษภเองค่ะอาจจะมีคนคุยมากกว่า1คนและเลือกไม่ได้อยู่ณตอนนี้เป็นยังไงล่ะคะคุยเยอะซะจนเลือกไม่ได้เลยนะคะจะเป็นฟีลนี้เลยคือพี่รักพี่เสียดายน้องจะเด็ดดอกบัวอะไรดอกบานอะไรก็ตาม เสียใจพูดผิดนะคะนี่แหละก็คือรักพี่เสียดายน้องนะคะก็จะเป็นฟีลนี้เลยขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สุดท้ายแล้วเผลอๆคุณอาจจะเททั้งสองคนก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณคิดไม่ได้จริงๆคุณต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วเข้าใจในความเป็นคุณและคุณสามารถมีชีวิตที่สันโดษได้มีชีวิตที่สงบราบรื่นได้ไม่ใช่ว่าเจอคือแบบสมมติว่าคุยกับคนคนนี้แล้วหูยคิดถึงจังเลยแบบหลงหัวปักหัวปั๊มวันๆนึงเสียการเสียงานไม่ทำอะไรเลยอันเนี้ยก็ไม่ได้คุณก็จะเลือกที่จะตัดทิ้งและในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคนที่มาแบบ คือนี่แหละอย่างที่บอกไปว่าคุณตัดสินใจไม่ได้แล้วสุดท้ายคุณอาจจะเลือกที่จะตัดทั้งสองคน หรือนะคะในขณะเดียวกันบางทีคนที่คุณคุยด้วยอะค่ะคนคนนั้นเขาก็อาจจะมีคนคุยสองคนก็ได้อันนี้คือเรื่องราวสามารถที่จะสลับกันได้ นะคะ เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้1ใบค่ะ สำหรับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่บอกว่านะคะยิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้คำสอนของท่านพุทธทาสนะคะหมายความว่านี่แหละอันนี้คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ว่าคนที่จะคือเอาไว้ทั้งสองคนไม่ได้อะนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะคะเดือนกรกฎาคมพฤษภากรกฎานะคะ ไม่ใช่มิถุนากรกฎานะคะก็จะประมาณแบบปลายฝนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ระมัดระวังเวลาเดินทางไปไหนนะคะดินถล่ม หรืออะไรอย่างเงี้ยการลื่นการหกล้มอันนี้คืออุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะจริงๆอะนะรู้สึกว่ามันเป็นสุขภาพที่มันเป็นโรคของกรรมอะ จากไพ่ใบนี้นะคะในเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน คือถ้าเกิดว่าคนที่แข็งแรงก็จะแข็งแรงเหมือนโคขุนพลยางคำไปเลย <laughs> นะคะคือเอาเป็นว่าคนที่แข็งแรงก็คือจะแข็งแรงบึกบึนมากๆส่วนคนที่ไม่สบายคุณก็จะป่วยเจ็บออดๆแอดแอดนะคะช่วงนี้นะคะให้ทำบุญเยอะๆให้ทำทานเยอะๆนะคะแผ่แล้วก็แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยแต่ก่อนที่จะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะก็คือควรที่จะให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตนของคุณด้วย ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งณัฏฐ์ขอหยิบไพ่พร้อมกันทีเดียว2ใบนะคะไพ่ใบนี้คือในเรื่องของตำแหน่งการงานและไพ่ใบนี้คือตำแหน่งของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานนะคะอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างฉุกละหุกมากให้คุณที่จะต้องแก้ไขสถานการณ์ให้มันผ่านไปได้แบบขายผ้าเอาหน้ารอดเลยค่ะจะเป็นฟิลนั้นเลยนะคะแต่สุดท้ายแล้วถามว่าคุณจัดการได้ไหมกลับมาที่ไพ่ใบแรกคุณจัดการมันได้นะคะดังนั้นอย่ากังวลใจมากจนเกินไปแต่ว่าในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะค่ะอย่างใครที่ทำงาน อยู่มีหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คุณจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือจากเขาและในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้นะคะยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือที่เป็นผู้หญิง พอนัดพูดคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าคุณนึกถึงใครคุณก็สามารถไปขอพรกับท่านได้เลยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมมุติว่าชาวพฤษภเองอะค่ะกำลังสอบเพื่อที่จะบรรจุเข้ารับเป็นพนักงานราชการหรือว่าเข้าเป็นข้าราชการนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะขอกับท่านได้และท่านก็จะให้นะคะท่านค่อนข้างที่จะเมตตาแล้วก็เอ็นดูคุณ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภสดใสมากเลยนะคะสำหรับชาวพฤษภคุณมีโอกาสที่จะซื้อได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อนะคะคุณอาจจะซื้อร่วมกับแฟนหรือว่าภรรยาหรือว่ากับใครก็ได้กับเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อด้วยกันแต่แบ่งกันให้ชัดเจนนะคะสมมุติว่าเซตหนึ่งอ่ะสมมติมี2ใบก็คนละใบไปเอาให้มันชัดเจนไม่ใช่เดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความทุกข์ใจและความกังวลใจของคุณกันบ้างคุณไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์คุณไม่ชอบเลยหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของงานที่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะถ้าเกิดว่าให้คุณเลือกได้คุณก็จะเลือกงานที่โอเคมีเวลา เลือกได้งานที่คุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมันปัญหาเยอะแค่ไหนใหญ่แค่ไหนคุณไม่กลัวนะแต่ขอให้อย่าให้มันแบบกระทันหันแล้วมันเฉพาะหน้ามากจนเกินไปอันนี้คือสิ่งที่ชาวธาตุดินไม่ชอบเลยโดยเฉพาะกับชาวพฤษภในช่วงของเดือนกรกฎาคม นะคะ เปิดไพ่เพิ่มให้1ใบค่ะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าเกณฑ์ในการว่างงานของคุณหรือว่าคุณจะมีโอกาสได้งานทำหรือเปล่านะคะในช่วงของเดือนนี้ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะโดยการฝากฝังจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าโดยคำแนะนำหรือว่าคนที่ติดต่อให้คือเหมือนกับว่ามีคนภายในอ่ะแล้วเขาบอกว่าเขาฝากได้หรืออะไรเงี้ยค่ะคุณจะได้จากในลักษณะนั้นในรูปแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครด้วยตัวคนเดียวไม่รู้จักใครในองค์กรหรือว่าอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะอาจจะค่อนข้างที่จะยากอันนี้คือความหมายของนัทที่นัทอยากจะบอกนะคะ แล้วก็เรามาดูในเรื่องของใครที่มีหุ้นส่วนมีผู้ร่วมหุ้นหรือว่าผู้ร่วมลงทุนนะคะสำหรับ partner ของคุณในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีค่ะค่อนข้างที่จะมีความสามัคคีมากเป็นพิเศษด้วยซ้ำไปอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมนะคะดังนั้นช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอะไรคุยกันหมดเลยคือเรียกได้ว่าเผลอๆ24 ชั่วโมงคุยกันตลอดเวลาด้วยซ้ำไป นะคะใช่ไม่ใช่ละจริงไม่จริงยังไงค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวราศีหรือว่าลัคนาพฤษภคุณสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะและนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง12ราศีแล้วณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง12นักษัตริย์12เดือนเกิดและดวงของคนทั้ง7วันด้วยคุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้นะคะแล้วก็ ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์นะคะไม่มีวันหมดอายุเดี๋ยวณัฏฐ์จะยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ตัวอย่างเช่นสถานการณ์ความรักของคนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างคุณก็สามารถเข้าไปเลือกกองไพ่ได้นะคะอันนี้คือจะเป็นรายเดือนนะคะเดือนกรกฎาคมก็มีหรือว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะก็สามารถเข้าไปเลือกได้นะคะว่าคืออะไร EP ที่100กว่าค่ะจำไม่ได้แล้วว่า EP เท่าไหร่ณัฏฐ์ไม่ได้ใส่ EP เอาไว้นะคะแล้วก็ระดับความเจ้าชู้ของคนคนนั้นนะคะอันนี้ EP ที่116หรือว่า เธอมีใจหรือว่าฉันแค่คิดไปเองนะคะ EP ที่122จริงๆอ่ะมีเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณโดดเด่นด้านไหนวิธีการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวคุณนะคะเยอะมากๆเลยเอาเป็นว่าไปเลือกใน playlist Pick a Card แล้วกันนะคะแล้วนะเชื่อว่าจะต้องมีสักประมาณ 5-6 หัวข้อที่คุณถูกใจแล้วก็โดนใจมากๆแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งไปอ่านคอมเมนต์ก่อนที่จะเลือกกองไพ่นะคะเพราะบางทีมันอาจจะมีผลต่อการเลือกของคุณตั้งใจเลือกดีๆแล้วคุณอาจจะว้าวก็ได้นะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ